เอาไหมลงในกล้องแป๊บเดียวลูกลงแป๊บเดียวลูก แซ่ต้องชกเสียงระดับในปูเขาเลยแล้ว ผมที่
ว่าแบบว่าอ่ะเห็นพี่ก้องบนนะครับ บนว่าพี่ก้องบนว่าถ้าได้100 ล้านจะเอาคนมานางรำมาลำ100 คนอย่างเงี้ยผมก็เลยกลัวแบบเขาหมดศรัทธากลัวมันไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็เลยบนด้วยแบบพี่แบบว่าอ่ะผมก็เป็นคนดีอยู่นะถ้าได้ถึง50 ล้านเดี๋ยวผมแต่งหญิง มาลำให้ละกันอย่างเงี้ยเราพูดในใจ
แล้วในวันที่มันเกิน รู้ตัวว่าตัวเองจะต้อง ทำการบ้านยังไงบ้าง
โอ้
ซ้อมไม่มีซ้อมแต่งนงแต่งหน้าไหม
ไม่
ก็วันนี้วันเดียวเลย
ใช่ครับรู้สึกว่าทำอะไรก็ทำได้ครับตอนนั้นเพราะว่ามันผ่านมาแล้วอย่างเงี้ยครับมันผ่านยอดที่เราตั้งไว้แล้วอย่างเงี้ย
ทุกคนพร้อมกันเลย
แต่ในตอนไลฟ์ทุกคนบอกว่าต้องเตะอ่อนช้อยมาก รู้สึกไงบ้างเขาบอกลำอ่อนช้อยมากสวย
ลำสวยมากลำสวยมากคนแซวว่าเราสวยมาก
เออลำสวยมากซ้อมนานไหม
ได้มีการซ้อมไหมฮะ
ผมอยากเห็นหน้าคนแซวใช่ไหม
เข้าไปดูได้เลยเยอะทุกคนชมเยอะมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ได้ซ้อมอะไรเลยครับใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าหนังมันดังมากสุดๆเลยแบบว่าหยุดไม่อยู่แล้วมีการเตรียมตัวกับความดังที่เกิดขึ้นกับตัวเองบ้าง
โอ้ ผมมาใช้คำว่าฟุกดังครับแต่ ทีมนักแสดงยินดีมากเลยแต่ละคนแบบเป็นไงบ้างครับ
ไงบ้างจ๊ะ
ความดัง
คือถามภาพรวมเลยว่านักแสดงแต่ละคนแบบคนรักตัวละครตัวนั้นไปเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็ อะไรนะคะพี่
คือแบบว่าคนเราคนที่ไปดูหนังคือตกหลุมรักตัวละครแต่ละตัวเลยเพราะมีเอกลักษณ์ของกัน
เดี๋ยวนี้เวลาไปเดินที่ไหนคนก็แบบว่ารู้จักเรามากขึ้นคนแบบว่าเรียกเรา
อืม
แม้กระทั่งแบบว่าข้ามสะพานลอยอยู่แบบไปเข้าแล้วหนูอยู่อีกฝั่งนึงอย่างเงี้ยหนูก็แบบหันกลับไปมองก็คือเราตกใจว่า
อืม อืม
แต่ก่อนเราก็ไม่ค่อยมีคนเรียกอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าอุ้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่าเรารถจะชนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่คนรักในตัวละครใบข้าว
อืม อืม ตัวละครปิมบ้างฮะเป็นตัวละครที่น่าสงสารมาก คนเห็นใจมากตัวละครนี้พูดถึงเลยฮะ
ค่ะก็เหมือนของพี่แมมเลยค่ะก็ปกติเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนรู้จักเพราะว่า
อืม
ด้วยเรื่องบทเนาะแล้วก็เป็นบทที่ใช้
อืม
สายตาแส
อืม
ดงอาการทางสีหน้ามากกว่าจะไม่ค่อยมีบทพูดค่ะคนก็เลยอาจจะจำไม่ค่อยได้ในภาคก่อนๆนะคะแต่พอภาคนี้ได้พูดขึ้นมาอยู่แต่เวลหนึ่งใช่ค่ะคนจะจำได้
อืม อืม
คนจะชอบจำได้ตอนไปล้างจานไง
ใช
แต่
่
<chuckles>
ที่จริงนางเขียนไว้นะคะพี่ว่านางจะทำน้ำยาล้างจานขาย
อ๋อ
พี่โอมต้องมาอะไร
พอแล้วมั้ง ค่ะแล้วก็ ตอนปกติเนี่ยพิมจะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยแต่งตัวออกจากบ้านค่ะไปกินข้าวเที่ยงอะไรเงี้ยก็
อ๋อ อืม
คนก็จะจำไม่ได้แต่ช่วงนี้ต้องแต่งตัวนะคะ
อืม <chuckles>
เพราะว่าคนขอถ่ายรูป
คนจำได้
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม
อ่าค่ะ
ตัวละครเจิดด้วยก็ได้ครับ
ครับผมตัวผมเองก็มีความรู้สึกว่าแต่ก่อนผมเป็นนักร้องคนก็จะเรียกว่าเน็กนฤพลนะครับตอนนี้เน็กนฤพลได้
อืม อ่าครับ
สูญหายไปจากวงการแล้ว
เรียกบักเจิดแล้ว
นะครับ คนเรียกแต่บักเจิดบักเจิดเลยนะครับก็ขอบคุณผู้กำกับนะครับ
เออเออ
ผมที่เลือกผมมาเล่นได้เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลไทยบ้านมันเป็นความรู้สึกที่ มันมากกว่าความฝันไปแล้วนะครับผมแล้วก็ที่เหลือผมไม่เคยฝันเลยนะครับผมหนังมันเดินทางด้วยตัวของมัน
อืม อืม
แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง หนังทุกคนนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับผมยังเป็นนักร้องอยู่นะครับผมที่แสดงได้นิดหน่อยยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ
<chuckles> เออ
จ้างงานได้เรื่อยๆเลยครับผมขอบคุณครับ
อีกตัวหนึงละครผู้ใหญ่คำตันคนชอบมากทั้งวัยรุ่นทั้งคนแก่คือ FC เยอะมาก มีความรู้สึกไหมครับผู้ใหญ่ฮะ
ครับ ก็ผมผู้ใหญ่กำตันนะครับ ตอนที่เล่น MV ก็ถือว่าดังสุดแล้วนะครับแต่พอมาเล่นหนังเนี่ย
อืม
เขาลืมผู้ใหญ่บ้านอกหักแล้วนะครับ ตอนนี้เขาถามว่า
อกหักแต่บอกเบียร์ไม่ได้
ใช่ตอนนั้นเขาไม่ถามเรื่องนั้นแล้วนะครับเขาบอกว่าผู้ใหญ่ เลิกกลัวผีหรือยัง
<laughs>
คือชีวิตก็เปลี่ยนครับงานก็เปลี่ยนเริ่มขึ้นนะครับ พี่น้องก็ให้ความ
อืม
เห็นใจให้การสนับสนุนเยอะนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากนะครับ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับพี่น้องประชาชนนะครับ คนอีสานเป็นผู้สร้างนักแสดงเป็นคนอีสาน คนอีสานด้วยกันก็ช่วยกันนะครับ ผมต้องขอขอบคุณมากครับ
อืม
อืมค่ะ
ตัวสัปเหร่อศักดิ์ต้องบอกว่าคนก็ชอบมากเพราะเป็นคนดำเนินเรื่อง
ใช
เป็น่ไงบ้างฮะ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความเอ็นดูตัวละครสัปเหร่อศักดิ์นะครับ เพราะว่า น่าจะเป็นตัวแทนของ ครอบครัวนะครับ ที่ มีการสูญเสียอะไรเงี้ยครับ น่าจะ ตรงกับความผูกพันของแต่ละคนครับ มันก็เลยทำให้คนรักตัวละครนี้นะครับก็อยากจะขอขอบคุณนะครับ ที่เจอกันข้างนอกก็ทักทายได้ครับ ก็เรียกถ่ายรูปได้เลยครับ มันเป็นหน้าที่ของผม
อืม
ตอนนี้ก็มี
ที่ต้องไปถ่ายด้วยครับ
อืม
คนทักแล้วใช่ไหม
มีครับมีเยอะแล้วครับ
เห็นเมื่อกี้แบบวันนี้มี
อืมเยอะมาก
คนขอถ่ายรูปเยอะมาก
ใช่ครับเยอะเยอะมากครับ
อืม
ก็ต้องขอบคุณครับ ผมยินดีนะครับ หน้าตาน่ากลัวแต่ว่า
<chuckles> น่ารัก
ก็ยินดีครับ
เป็นคนอบอุ่นนะคะ
ครับ
เชิญชวนคนที่ยังไม่ไปดูฮะให้ถึงพันล้านเลยฮะ
ครับก็ตอนนี้ก็ไม่ได้คาดหวังแล้ว รู้สึกว่าแบบสิ่งที่คาดไว้มันเกินมาหมดเลยแล้วครับแบบ
มันเกิน
อืม
อยากขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณแล้วก็ฝากสำหรับใครที่ยังไม่ดูนะครับ ก็ยังมีในโรงอยู่ครับยังฉายอยู่ แล้วก็ฝากผมไม่อยากให้คาดหวังว่าหนังมันจะดีหรือไม่ดีหรือทุกท่านจะชอบหรือไม่ชอบครับ โอกาสหนึ่งในชีวิตหนึ่งครับ ฝากไปดูหนังของกลุ่มคนทำเล็กๆบ้านเราครับ
อืม
สนับสนุนหนังไทยหน่อยนะครับ เรื่องอื่นด้วยไม่ใช่เพราะเรื่องเราอย่างเดียวครับ
อืม
ฝาก สนุนหนังไทยด้วยครับขอบคุณที่
ค่ะ ชอบนิดนึงตรงที่พูดว่าการที่บนเนี่ยค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่มาจากฝีมือและการ
ครับผม
อืม
แสดงของเราอยากให้พูดถึงเรื่องนี้หน่อยเพราะบางคนมองว่า มาแก้บนมาลำได้เพราะว่าเราบนหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วอ่ะอย่างที่ก้องบอกว่ามันเกิดจากความสามารถ
จริงๆแล้วคือเกิดจากความสามารถ
ใช่ ก็มันต้องขอบคุณหลายหลายส่วนนะครับการบนก็เป็นที่พึ่งทางใจทำให้เราสบายใจในส่วนหนึ่งครับก็เหมือนที่พี่ก้องเคยพูดว่าถ้าไม่สร้างงานปาฏิหาริย์มันไม่เกิดอย่างเงี้ยครับก็เราก็สร้างงานด้วยเราก็เต็มที่เราก็ทำงานหนักด้วยอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม
และหลังจากนี้อะค่ะมีวางแผนที่จะมีผลงานอื่นๆต่อหรือยัง
โอ้โหใช้คำว่าแบบ ก็วางไว้เยอะครับแล้วก็กดดันมากๆเลยครับ
อืม อืม
เพราะว่าตรงนี้ทำไว้ค่อนข้างเยอะงาน
กดดัน
อืม
ต่อไปคนก็จะยิ่งจับตามอง
คาดหวัง
ใช่ครับ ขอให้พี่น้องยังสนับสนุนอยู่อย่างเงี้ยครับถึงงานมันอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างแต่เราก็ได้เต็มที่ในช่วงเวลานั้นเต็มที่ในงานงานนั้นแล้วอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็ฝากติดตามไทบ้านเดอะซีรีส์ด้วยก็จักรวาลก็ยังดำเนินหน้าต่อไปแล้วก็ภาพยนตร์ไทยก็ยังเดินหน้าต่อไปครับ
อืม
นิดนึงนอกจากสไตล์ของไทยบ้านแล้วเรามีความคิดที่จะทำแนวอื่นด้วยบ้างไหม
โอ้อันนี้ขึ้นอยู่กับโอกาสเลยครับถ้าโอกาสมาก็พร้อมที่จะรับพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่เรื่อยๆเลยครับ
แล้วนอกจากผู้กำกับอะค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นในเรื่องของบทบาทอื่น ในเรื่องของการไป เล่นเกมโชว์หรือนักแสดงอะไรเงี้ยเรารับไหม
รับครับ
ในแบบอย่างเงี้ย
ใช่ ฝากนักแสดงไปด้วยครับนักแสดงทีมสัปเหร่อหรือนักแสดงไทยบ้าน
อืมอืม
ทุกคน
ทั้งหมดเลยครับ ใช่ฝากไปด้วยครับ
ติดต่องานแต่ละคนที่ที่ไหนบอกหน่อย
ติดต่อก็ติดต่อไป
ตามเพจของแต่ละคน
ตาม คนเลยครับ ครับเขามีใช่ตามหน้าเพจของแต่ละคนเลย
ตามหน้าเพจเลยใช่ไหม
อืม
ครับใช่ไหมยาย
ค่ะ
โอ้คุณยายนี่คนก็ชอบนะเพราะโดนผีหลอกด้วย
คุณยายเมื่อกี้ลงมานี่ลงมา
คุณสักนิดนึงคุณยาย
ยายขอบคุณ
ขอบคุณหน่อยขอบคุณ
ขอบคุณพี่น้อง
คุณ
ขอบคุณค่ะ
เราหน่อย
ขอบคุณพี่น้อง FC ไทยบ้านหนึ่งซีรีส์
สัปเหร่อ
เลยสัปเหร่อนะคะ เอาเขาก็เรื่องแรกเนาะก็ติดตาม
เออมัน อยู่กันมา
FC มา
เรื่องแรกแต่คน
แต่
ตลอด
รักเลยนะ
เรื่องแรกก็ปังเลย
ค่ะ
เรื่องแรกก็ปังเลยนะ
นะเรื่องแรกก็ดังเลยนะ
อะไรนะคะ
เรื่องแรกก็ดังเลยนะ
เรื่องแรกก็ดัง
ไม่ใช่แรกนะคะ
ใช่
สองเรื่องค่ะ
ยายเล่นมา6 เรื่องแล้ว
โอ้ ย6 เรื่องแล้วค่ะ
หกเรื่องแล้ว
แต่เรื่องนี้เนี่ยรู้สึกว่ายายจ่อยทุ่มเทจิตใจ
อืม
ยังไงคะ
ทุกอย่างหัวใจทุกอย่างทุ่มเทกับหนังสัปเหร่อค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนี้ก็ยังรับงานอยู่ใช่ไหมคะ
รับมาไหมครับ
ค่ะ
จ้างได้นะคะ
จ้างได้นะคะ กำลังอืดเงินค่ะ เอาพูดความจริงนะคะ
ยายเมื่อกี้ยายลงมาเสี่ยวไหมคะหนูเห็นสะดุ้งอยู่
นิดหน่อย
ตื่น
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะขอขอบคุณมากๆนะคะที่ FC ค่ะเชิญชวนไปดูหนังเยอะๆนะคะให
ยายชวนคนไปดูหน่อย ให้ถึง 1,000 ล้านเลยเนาะ
้ถึง1,000 ล้านเลยค่ะ
หนังเรื่องอะไรครับ
สัปเหร่อค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับหนังดีมากครับหนังดีจริงๆหนังดีจริงๆครับ
ครับขอบคุณครับ